กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้าพอๆกับซองสานีป่า บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะเฮาสิพาไปเบิ่งเฮ็ดเพืองท่านผู้ชมเฮ็ดเฟืองออกแล้วเด้อตอนนี้แดดแห้งแห้ง เฮ็ดเฟืองออกแล้วสิพาไปเก็บเห็ดเฟืองกับน้องกิ๊กกี้ น้องกิ๊กกี้กำลังไป ตอนนี้สิเขาไปเก็บเห็ดเฟือง หลานสาวกำลังไปก่อนมาป้าเก็บเองลูก จิกจี้ เออ อะไร เดี๋ยวเก็บเองอย่าไปเห็นแนวนั้น อย่าเห็นแนวนั้นจิกกี้นี่นะเห็ดเฟืองทำส้มคุมกคุมกอยู่
เห็ดฟาง นี่ปลาลุงดอกมันใหญ่
โอ้มามามาป้าเก็บมา
สบายดีป่าลุง
มาเป็นตากล้องให้ป้านี่ลูกมา สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดเฟืองนำกันเด้อจ้า เก็บเห็ดเฟืองนำกัน เขาปาดแบบนี้แล้วลูกเขาไม่ได้ปาดแบบเจ้าป่า มันกระสุ่มอยู่ทางส้ม สุ่มทั้งหลุมมันกระซุ่มสุ่มได้
ไม่มี เดนะอืม เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ปะลุง มันจะอยู่แบบนี้ อืม เปิดเอาเนาะเครื่องปลูกเมียนแบบนี้ อืมปลูกเมียน
ทั้งหลุมก็คือแบบมันสุ่ม มันสุ่มแล้วมันจะออกมา ที่ทั้งหลุมมันสุ่ม
ไป
นี่ต้องสงบอยู่ในแบบนี้แหละนะสิแม่น
พูพูพู ป้า
อืม
ดอกใหญ่ปะลูกเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
อืม
ป้า ทู ดอกใหญ่เลย
แต่มันออกบ่หลายท่านผู้ชมเขาเห็ด
เอาเลยเอาเลย
เขาเห็ดแบบพิษสูตรนะ ดอกก็เริ่มบ่หลาย
เอากระถางใส่เลยนานๆดอกหนึ่ง
ใส่ลูก
ดีนะ
อู้จะมาดอกงามแท้นี่นะ
อืม
สะอ่อนเด
มีแต่ดอกงามๆปะลุง
้
ป่นจะแซ่บ
แม่น อืม
ผมเนี่ย ปัดนี้ตัวนี้เลย อือลูกน้อยๆมันเบิ้งเดียวค่ะปลาปลาลุงลูกน้อยๆสิเป็นแบบนี้ปลาลุง
แม่มันยังเปียกอยู่
นี่นี่นี่อันนี้ใหญ่แล้วนี่
แม่
ปลาทู เอาเก็บเอาเลย ปลาทูกำลังหล่อเก็บปลาลุง ปลาปลาลุง ปลา
นี่นะนี่ดอกน้อยๆแน่ๆนี่ลูกกำลังขยายอยู่
ทู มันสุ่มเนาะ
อืมมันโคตรน้ำคู่มือเลย
อืมตัวนี้บานแหละปลาลุงตัวนี้เกือบบาน
แม่
อืมอันนี้ก็ยังเป็นไข่อยู่ได้ปลาลุงตัวเป็นไข่ก็มีได้นี่ นี่นี่ปลาลุง โอ้ อ่ะพวกเนี้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆปลาลุง
ไปลูก
เป็นไข่ก็มี เห็ดเพือง โหเก็บใส่กระถาง
มามาเก็บเห็ดกับน้องกิ๊กกี้
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อปะลุง
แบบเขาเขาปลูกพิสูจน์อยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า คือแบบว่า ตอนนี้น่ะ บ่มีถุงยางมาคุมเนาะเอาแต่ผ้าตั้งคุม
แดดแห้งแห้ง
ผ้าตั้งกะมากไปเห็นอย่างอื่นไปแล้ว
แดดก็แห้งแห้งปะลุงเลย
แม่ เบื่อแล้วว่ะลูก
อืมเด็กๆเป็นไข่
มานานพี่ลูก
นี่มีซองนั้นเรียนกันแบบนี้
แม่มีสองน้ำเฮียงกัน
มานานที่สองเลย อู้ตัวนี้ก็ยังเป็น
นี่เก็บออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ปาดตู้ปฏิโทษติทาง มีแต่ดอกงามๆท่านผู้ชมนี่ แต่ดอกงามๆมา ฮาสิมาลอกตีนเห็ดเนาะ ลอกตีนเห็ดฮาสิต้มยำไก่กิน ต้มยำไก่กินกับน้องกิ๊กกี้สองคนค่ะ กินสองคนฮะน้องกี้เนาะ มีแพ้ออกมาหน้าเมื่อนี่
<laughs>
อยู่สองคน
มากินกันเด้อปลาลุง กำลังลอกตีนเฮ็ดปลาลุง
<laughs> น้องกิ๊กกี้ยังเอิญเอิญบอกปลาลุงมากินนำกันเด้อ เห็ดเพื่องกำลังออกค่ะผู้ชม
กำลังออก
กำลังออกออกบ่หลาย หรือว่าเขาเห็ด เขาเห็ดบ่ถือสูตรมันบ่ท่านผู้ชม ยันนั่นสนี่เห็ดบ่ถือสูตรมันเด้อ เพราะว่าสนี่ก็บ่เคยเห็ดจักเทื่ออันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ว่าเห็ดเห็ดเพื่องเนาะ สุดท้ายก็ยังได้กินอยู่ท่านผู้ชม อันนี้ครั้งแรกเลยได้นี่เนาะครั้งแรกบ่เคยเห็ดจักเทื่อ มันก็เลยเห็ดลองเบิ่ง ลองเบิ่งก็พอได้กินอยู่เด้อนี่แล้วแรงย้อนได้ อืม เอาสิลอกตีนให้มันละเอียดค่ะท่านผู้ชม นี่ เมื่อวานนี่ก็เก็บไปเทอหนึ่งแล้วเมื่อวานนี่ สนีเอาไปจีป่น พญาจื้นพญากินจีป่นเนาะสนีก็เลยจีป่นให้กินแซ่บหลาย บ่ได้ขายซ้ำท่านผู้ชมมันออกบ่หลาย วันนี้สนีก็สิมาหดสวนยามแลงท่านผู้ชม ตอนตะเวนแรงอันนี้รถกระล่างเรียบร้อย อันนี้กำลังเป็นผักบง ผักบงกำลังขึ้นแล้วท่านผู้ชมกำลังแตกเต็มเลย แม่แม่อเนย ผักบงกำลังเป็นแล้วไหนนี่ เป็นเต็มเลย อืม เพิ่นว่าให้หดน้ำดูๆเพิ่นน่ะหดน้ำให้มันสุ่มๆเพิ่นน่ะ มันก็ออกขยะเลยเพิ่นว่า แม่เนยมาเบิ่งนี่ มาเบิ่งเฮ็ดเด้อ เฮ็ด แม่น มาเบิ่งเฮ็ดเด้อจ้าเฮ็ดออกแล้วท่านผู้ชม ตู้นี่เฮ็ดออกหลายหลายท่านผู้ชมเลย เราใช้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะ นี่ค่ะ สิโฮดเฮ็ดน้ำอะไร
ใส่
นี่นะนี่นะ อะไร
เออ นี่มันเปิดบังทางนี้ทางนี้
บ่อยากเปิดมันนะเทิงๆนะบ่อยากเปิดมันหลายนี่ท่านผู้ชมเฮ็ด
มันจะออกยังไงเนาะ
แม่นนี่ นี่เต็มเลยเห็ด
โอ้โห ดอกนี่นะ
เห็ดฟางออกเต็มเลย ออกทั้งตีนมัน เอาพาคิน
สบายดีปะลุ
อาพาคินเอ๋ยอาพาคินเอ๋ยเห็นจะเงียบ
ง
อาพาคินเอ๋ย อาพาคินเอ๋
เป็นดำจนเหลือมปะลุงไงออกมาหน้าคู่มือสบายดีเด้อพี่น้อง
ย จึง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 
ยิ้มมันยิ้มมันแน่
เอ๋
น
จ้าเอี
นั่น
อ่ำทำขาแข่งขาผมใหญ่ใหญ่
เหลื่อมพ่นดำจนเหลื่อม บักหลาดำจนเหลื่อมเด้อบักหลานี่เด้อ หลายคนดูคำจะเห็นเฮือนพี่น้องเอ้ยออกมาหน้ากันเลย
แม่แม่เพิ่นมากวนถ่านนั่น
จกถ่านฮะก็ออกมาจากเตานี่
แม่
แล้วพอเราเก็บซ้ำ
เฮาก็สิโหดบักผีกคนย่างให้แม่ยายจื้นก่อน
ผักบุ้งกำลังแตกเนาะขยะอยู่
แม่นกำลังแตกเต็มเลย ผมหากำลังขึ้น สนี่ปลูกผักบงให้ไก่ กำลังขึ้นกำลังบลาย น้องกิ๊กกี้หนึ่งเขา เขาเย็นบ่อุ่น เอาแต่เขาเหาะเอาแต่เขามาสันว้ายคือเห็นนั่นน่ะ หลานสาวยังบ่จากหยังท่านผู้ชมเลย มันสิออกนาอยู่บ่นี่
นะหวานนาป่ะ
หวานจักนาบ่นา
คันหวานมาน้ำก็ออกนาก็ออกวัตถุดิบแล้ว
อืม บรรยากาศยามแลงเนาะอันนี้เป็นสวนบักพริกไม่ใหญ่เจิดนะผู้ชมเฮาก็สิโฮดนำกันหั่นแหละเฮาต่อสายยางมา เฮาก็สิโฮด อืม สวนบักพริกไม่ใหญ่จืดไก่ออกมาแล่นไปกินบักพริกไม่ใหญ่จืด <laughs> พอใหญ่จอยห้องกะกากเมื่อกี้นี่ ไก่ปัดหมากพักเนาะท่านผู้ชม พาหลานสาวมาหลินสไลเดอร์น้องอาเนยแล้วก็น้องแก้มบุ๋มผู้เต้นดงดงโอ้อาเนย อาเนย <laughs> โอ้น้องแก้มบุ๋ม <laughs> เออเต้นใหญ่เลย พาหลานสาวมาหลินสไลเดอร์ข้ามแล้วเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้กันนะ <laughs> ลงมาสนาไปลินอยู่พุ่นอะไร <laughs> ดีใจบ่เนย ดีใจ พาลานซาวมาลินสไลเดอร์ แล้วก็จึงสิถ่ายรอบๆวัดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะเพราะว่าวัดอันนี้ก็ อัน นครแก่นเนาะก็บ่ได้ไกลจากบ้านเฮาพอเท่าใด เฮามาส่งปิ้งไก่ให้แม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยเอาหลานมานำต่างให้เขาแบบว่ามาเปิดหูเปิดตานะ ที่จริงน่ะสนี่ก็ว่าสิบ่มาซะดอก เพราะว่าเฮา มาส่งปิ้งไก่แล้วก็ส่งถ่านให้เขาเจ้าก็เลยเอาหลานสาวมาหลินสไลเดอร์อีกจังนานเขาก็เมื่อแหละท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวถ้าสิถ่ายรอบๆให้เบิ่งเนาะ เป็นมาขี่อันนี้แทนท่านผู้ชมพูดพูดน้องอเนย
หนึ่งแสนกีบสาธุ ต่อมาครอบครัว
แก้มบุ๋มน้องอเนย
จากพร้อมด้วยครอบครัว บ้านแสงตะวันเพิ่นจะมาอุปโมทนาต่อยอดมีปัจจัยโยสามสิบพันกีบ สามสิบพันกีบสาธุ
เพิ่นหัวอีก
ครัวแม่ออก
<laughs>
ล่ำบุตรล่า
อ่ะยิ้มใส่กล้องไงไหม
เพิ่นก็ได้ต่อยอดเป็นปัจจัยโย
ยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้อง
เก้าพันกีบ
ยิ้มใส่กล้อง
บุญขอบคุณเด้อแม่เด้อพอสบุญเนาะหาต่อมาจาก ครอบครัว
เออ
แม่เนาะครอบครัวบ้านแสงสว่างเพิ่นก็ได้อุปโมทนาต่อยอดเป็นปัจจัยโยหนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบสาธุต่อมากับครอบครัวครอบครัว
ไปย่างเมื่อปะ
ห้าแสนสี่สิบพันกีบเนาะสาธุ
เอายัง
ขออนุโมทนาสาธุการบุญนำเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ผากเสียงผากคือกันมาพาลูกพลานจากบ่มีอย่างไรขออ้างอิงเอาคุณพระรัตนตรัยจงอำนวยอวยชัยให้โยมพ่อโยมแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญ
เอายัง อันหนึ่งเท่าไรน่ะ
เจริญในศีลเจริญในธรรมเจริญในเจริญมี
มันแสนหนึ่งผู้ได้เงินบ่พอเพิ่น
อยู่ดีกินดี เบิดทุกสิ่งทุกคนเด้อโยมพ่อโยมแม่สาธุ มาอีกแล้วว่านอกจากแก่ศรัทธา
เงินบ่ได้พอเพิ่นได้บ่
กำแม่ย่าศรีละครเพิ่นก็ได้มาต่อยอดมีปัจจัยอยู่สามแสนกีบสามแสนกีบสาธุ
ป้า บุ้มบุ้ม อันเนยมัน
ต่อมาก็มีท่านหมอคำมันเนาะท่านหมอคำมันเพิ่นก็ได้อุปโมทนาต่อยอดมามีปัจจัยอยู่หนึ่งบาทเที่ยววัดเนาะ
อันเนย บอกกะยาลูก ตอนนี
นครหลวงเวียง้จันทน์เพิ่นก็ได้อุปโมทนา
อันเนยกับผู้ได้ของหลิน อยากได้ของหลินบ่ยอมหนีเลยท่านผู้ชม
ผากซื้อมาเป็นจำนวนปัจจัยอยู่ห้าหมื่นกีบห้าสิบพันกีบเนาะสาธุ
อันนี้รอบๆใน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 วัดเนาะท่านผู้ชม
ต่อมาก็มีแม่ออกบุญมี
รอบในในวัด ก็สิมีพระอาจารย์เพิ่นก็เต
พระประเส็ริฐบ้านเทวัดเนาะจากนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นก็ได้อุปโมทนาเป็นปัจจัยอยู่ห้าสิบพันกีบห้าสิบพันกีบเนาะสาธุ
มเลย อันนี้รอบๆในงาน
ขออนุโมทนาสาธุการบุญน้ำหลายๆเด้อ นำโยมพ่อโยมแม่สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านที่ได้อุปโมทนาผักซื้อผักเสียงผักเรื่องผักน้ำมาในเมื่อนี้คณะกรรมการกำลังยังบริอ่านชื่อ
อันนี้ก็สิของขาย
อ่านเสียง จะทักท้วงกันมาเด้ออาตมาภาพพระลุงพระลานกสิอ่านให้ให้มันเมื่อทุกรายชื่อรายนามบางคนขาดรายชื่อรายนามมากกะบริอ่านกับบริใจเด้อเนาะ บ้านทางที่โน่นะขนาดเนาะเออเพิ่นก็เลยต่อยอดมามีปัจจัยอยู่หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทสาธุ
ป้าแม่ค้าอันนี้นะ
ข้าวบุญน้ำบ้านพัก
อันนี้สิเป็นไข่ลูก
เรียนเพิ่นจะนำต่อยอด
อ
ผาป่ามีปัจจัยอยู่สามสิบพันกีบสามสิบพันกีบ
ื ม โอ้น่ากินอะไรโห
โอ้ห้าสิบพันกีบเนาะขอโทษหลายๆ เออคณะกรรมการในที่ปรึกษาเลยเออห้าสิบพันกีบเด้อห้าสิบพันกีบ
สองตายายเนี่ยก็มาเห็ด
อ่า
โอ้ปิ้งไก่คือคือบ่เลี้ยงนะนี่สลอย
อ่าแม่มีแล้วแม่แม่งเนาะบ้านโนนวิไล
ฮะ
มันอยู่นอกโพด
แม่แม่งบ้านโนนวิไล
เขาก็บ่เห็นปิ้งไก่แล้วเหรอวะ
บ้าน
ว่าบ่เห็นกับแม่สิมาฟ้าไว้นี่เนาะ
บ้านโนนวิไลบ้านตอง
บ่
เรื่องจะออกว่านเนาะ
เป็นกระดูกโมทนาต่อยอดืมามีปัจจัย
อ ม
สบายดี
เป็นไรได้ขายอยู่บ่นี่
สาธุ
กำลังได้ขายอยู
อันนี้การทานดอลล่อ
่ ผู้แหละค่ำผู้แหละ
จาม
เจ้ามาหมอลำเรื่องจะค่ำ
เวิร์นข้ามมาเวิร์นเนาะน้องแขวงสวรรค์เขต
จามเอ็นเฮาก็ต้องย่างตลอดบ่แม่นบ่
เป็นกตายอผาปา
อย่างเลยดิ
เป็นจำนวนปัจจัยอยู่หนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบสาธุ
อื ม
อาขออนุโมทนาสาธุการบุญนำเด้ออาแม่
เด้เนี่ยปิ้งไก่ที่ว่าเฮาเอามา
ก็พร้อมด้วยครอบครัว
น้องหนักกำลังปิ้ง
บ้านโนนวิไล